สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องช่องอภิชัยครับ ตอนนี้มีคอสตูมมาสมัครใหม่นะครับผม
มาแล้ว มาแล้วยูทูบเบอร์
สวัสดีครับ
ครับ
คอสตูมมาสมัครใหม่หน้าคือคุ้นๆแท้น้อครับ
ค่ะ
คอตุ่มคอตุ่ม
มันช่วงนี้คอตูมขาดค่ะ ก็เลยได้มาสมัคร อืมแต่สิเป็นจั่งใดเอาเบิ่งเอาค่ะพี่น้องค่ะ
งาม
งามแท้แน่นอนพี่น้องนะครับผม
อย่าเพิ่งบอกพี่น้องนะว่าเฮ็ดอีหยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่น้องเบิ่งนะ
เอออย่าเพิ่งพี่น้อง
อ๋อ
อะไรมันคืออีหยังให้เบิ่งแต่อันนี้ก่อน
พี่น้องต้องรอลุ้นนะครับ วันที่เก้านี้นะครับ พี่น้อง
เพราะว่าแต่เขาก็บ่รู้ว่าคืออีหยัง
แม่นครับ แต่
แต่ข่อยเฮ็ดเป็นผู้เฮ็ดข่อยกับเพิ่นรู้อยู่มันคือหยัง
พี่น้องอยากรู้พี่น้องต้องมาเบิ่งวันที่เก้านี้นะครับ พี่น้องจั่งสิได้รู้นะครับผม
แม่นครับเดี๋ยวสิ
สิรู้ว่ารถไม่เฮ็ด
แล้วก็สิอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง
แม่นครับผม
เป็นจังได
มันเป็นอยู่ในอุปกรณ์ของเฮานี่แหละครับ
แม่นค่ะ
แม่นครับ ป๊าด ถึงกับบอสเมเฮ็ดเองเด้อพี่น้อง พี่น้องต้องรอติดตามนะครับ
ที่วัดนี่บ่ได้เกี่ยวครับผม สุดท้ายก็กะเอาคือเก่า
ค่ะกับกาวคือเขาวัดไปซื่อๆค่ะ วิศวกาเนาะจบย้อนกาเด้
เออ มีบ้านเฮาลำซิ่ง
เพลงโอ้ ลิขสิทธิ์อีกแล้วเด้อ
กะสีเออเดี๋ยวจังต่อเดี๋ยวจังต่อ
ช่วงนี้มีแต่ลิขสิทธิ์นะครับ บ่เป็นหยังครับ ตอนนี้เน้นเอาเวลาครับผม ถ่ายอย่างเดียว จั่งไปไล่ลบเอา
ใครพ่อ
เออ อันนี้เฮ็ดจักแผ่นแล้วนี่
ไม่ได้เต้นเพลงนี้
ครับบอส
เฮ็ดแผ่นเดียว
แผ่นเดียวบ่ครับ ป๊าด ไปร้อย อั่น เรียนจบ อั่น ช่างออกแบบมาแต่บ่เฮิงนี่ฮะ
ห่วยบ่เบิ่งติได้โปรไฟล์อะ
ป๊าดโธ่
สถาปัตยกรรมพุ่นเด้
ปาด ๆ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 
โอ้ยข้อยมีเกียรติบัตรอยู่เด้เห็นว่าก็ได้
ไปที่เกียรติบัตรอยู่
เออ ป๊าดพี่น้อง
หรือข้อยสิเรียนบ่จบก็สร้าง
ได้เรียนอยู่เดะออกแบบตอนนี้ผมจำบ่ได้แล้ว ป๊าด พี่น้อง พี่น้องต้องรอลุ้นนะครับ วันที่เก้านี้ บอสเมเฮ็ดหยังนะครับ
ถามเบิ่งพี่น้องถามเบิ่ง
ก็ เอ่อ พี่โลโก้คิดว่าบอสสิเฮ็ดหยังเอ้า
บ่รู้ครับเบิ่งบ่ออก
เอ้า บ่ คิดเบิ่งบ่ออกเลยแม่นบ่นี่ครับ
เบิ่งบ่ออกต้องรอเบิ่งพี่น้องว่าเลาเฮ็ดอิหยัง มีแบบอยู่ครับเพิ่นเฮ็ดตามแบบ
มีแบบอยู่ครับพี่น้อง แต่พี่น้องต้องรอติดตามวันที่เก้านี้นะครับ
ว่าสิอยู่ในส่วนใด
แม่นครับผม
เพราะว่าเรากำลังคิดยากคือกัน
สองมื้อว่างหั้นไปไสมา
เป็นงานอุทิศส่วนกุศลพี่น้องครับ
อ๋อ ครับผม
ไปทำภารกิจ ไปร่วมบุญ ก็เลย ลาไปสองมื้อ
ผมมาอยู่ผมคือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดพี่โลโก้
ไป ไปมื้อหนึ่งอะล่ะ นอนพู้นมื้อหนึ่งกลับ
บ่บ่น้อยไปเอาเงินหมื่นดิจิทัลนำเขาเจ้าบ่
บ่บ่ได้ดอก รวยพี่น้องบ่ได้
ได้ลงนำเขาบ่นี่ครับ
ลงก็สิท่าพร้อมกันพู้นตั่ว
โอ้ได้บ่เนี่ย
บ่แม่นไอ้บัตรเขาจนได้ก่อนแม่นบ่ เราอยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งแหมบ่รู้สิได้ยามใด
ใช่กลุ่มกลุ่มกลุ่มเปราะบางได้ก่อน กลุ่มเข้มแข็งกินต้มมาม่าไปก่อนตอนนี้
เออ ท่าท่าพี่น้อง
ครับผม เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันครับ
ไง เอาแล้วแล้วบ่
ขอบคุณครับ